คือรถผมขับมาดีๆก็เกิดปัญหานะครับ เข้าเกียร์ห้าไม่ได้นะครับเนี่ยดันลงเนี่ยมันเป็นเกียร์สามนะครับทุกคน ตอนเนี้ย ก็คือเกียร์อื่นใส่ได้หมดทุกเกียร์เลยนะครับ ยกเว้นเกียร์ห้าอย่างเดียวเลย ทำการสตาร์ทเครื่องรถให้เครื่องยนต์กระตุกที่เกียร์ได้เลยนะครับ สังเกตที่หัวเกียร์นะครับ อ่าโอเคครับหลุดแล้วครับผม เกียร์หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหลุดแล้วครับทุกคน วิดีโอ โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชลบุรีนะครับอะไรจะไปบางแสน ตอนนี้มีปัญหานะเกียร์รถผมใส่เกียร์ห้าไม่ได้นะครับ ดูนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยรอบลงนะครับ เกียร์สี่นะครับ ได้วิ่งเกียร์สี่นะ เกียร์ห้าไม่เข้านะครับ เห็นไหมครับ อ่าลองดูที่ม่านวัดก็ได้ครับผม นะครับ รอบจะสูงมากนะครับ ระบบไฟไม่มีโชว์ไม่มีอะไรเลยนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวหาที่จอดแล้วเดี๋ยวผมจะทำการตรวจเช็คนะครับ ไปดูครับว่าปัญหานี้มันเกิดจากอะไร โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็หาที่จอดรถที่ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็คือไหลมอเตอร์เวย์เลยนะครับ ก่อนอื่นเราดูที่หน้าปัดก่อนนะครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ ไม่มีไฟสถานะใดๆแจ้งเลยนะครับ อ่า มีแค่ไฟเข็มขัดแล้วก็เบรก มือนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองใช้ โอ บี ดี ทู Smart Gauge ตัวเนี้ยสแกนดูนะครับทุกคน ว่าเขามีปัญหาอะไรไหม นะครับ ก็ไปเลือกที่ แก้ไขปัญหานะครับ กดไปที่สแกนนะครับ ไม่มีนะครับ ทุกคนแสดงว่า ระบบไม่ได้แจ้งเตือนนะครับ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ไขของผมก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เอากระจกลงก่อนนะครับผม จะได้มีอากาศหายใจเนาะ อ่ะตอนนี้ผมปิดสวิตช์แล้วนะครับ ปิดสวิตช์เสร็จปั๊บ ให้เรา ใส่ไฟที่เกียร์หนึ่งนะครับ เหยียบคลัตช์แล้วใส่เกียร์หนึ่งไว้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ แผ่นไปด้านหน้านะครับ อ่า ด้านหน้าจะต้องปลอดภัยนะครับ จะต้องไม่มีรถนะครับ ข้างหน้า ให้โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้กัน ทีนี้ เราก็ปล่อยคลัตช์เลยครับ เอาก็แตะไว้ที่เบรกเฉยๆนะครับ แต่ไม่ต้องเหยียบนะครับ แค่แตะๆไว้ แล้วก็ทำการบิดกุญแจไปที่ปุ่ม on นะครับ ให้ระบบ หน้าปัดทุกอย่างทำงานปกติแล้วสตาร์ทเลยนะครับทุกคน เนี่ยครับ โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองใส่เกียร์ดูนะครับผม เกียร์ห้าจะไปไหม อ่าหลุดแล้วครับทุกคนได้แล้วครับ ได้แล้วครับผมเกียร์เข้าคิดแล้วนะฮะ อ่านะครับ เหยียบคลัตช์ก่อนนะครับผม เห็นไหมฮะ คันเกียร์จะเอียงได้มากขึ้นเมื่อสักครู่มันติดมันถึงแค่นี้นะมันเลยเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ นี่ก็น่าจะไปได้ละอันนี้เป็นการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ ที่เราจะได้เดินทางไปต่อได้นะครับ ไม่หลุดก็ขับไปเรื่อยๆครับเพราะเกียร์มันร้อนแล้วเราก็แวะทำอีกทีหนึ่งก็ได้ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็เดินทางต่อแล้วครับผม ไปแล้วครับทุกคน โอเคตอนนี้ขึ้นมาเกียร์สามเกียร์สามแล้วนะครับลงมาเกียร์สี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าเกียร์ห้ากันนะครับ โอเคเกียร์ห้าเข้าได้ปกติครับลองมาดูที่เลนไมล์ครับผม ตอนนี้รอบก็วิ่งปกติแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ ผมขอตัวกลับบ้านก่อนแล้วกันบ๊ายบาย